ชาวราศีพฤษภนะฮะกับ ตัวช่วยแล้วก็คนกับสถานที่ต้องระมัดระวังนะครับเขาว่าตัวช่วยก็หมายถึงดวงเสริมกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของสิงหาเนี่ยนะครับส่วนคนกับสถานที่ก็เหมือนกับคนที่ดวงชงกับเราแล้วก็สถานที่ที่เรามีเคราะห์เราไปแล้วเราจะเดือดร้อนหรือไปแล้วอาจจะได้โรคภัยไข้เจ็บกลับมาประมาณนี้นะครับมาจริงๆเราดูแทนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ดูแทนลูกแล้วก็แฟนเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาครับเริ่มที่ตัวช่วยนะครับตัวช่วยแรกนะครับคือ คุณพ่อคุณแม่นะครับบุพการีครับหรือญาติพี่น้องนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เราเรียกสายเลือดเดียวกันที่สนิทสนิทแบบนี้ก็ได้นะครับต่อมาตัวช่วยที่สองเลยครับแฟนครับมีปัญหาปรึกษาแฟนเนี่ยจะช่วยโดยตรงหรือว่าบางทีอาจจะช่วยทางอ้อมได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็คนต่อมานะครับ คือครูบาอาจารย์นะครับท่านอาจจะช่วยโดยตรงได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่หรือว่าให้ไอเดียให้ปัญญาให้แนวทางหรือว่าให้ จะเรียกว่าคำปรึกษานะครับที่ จะชี้แนะกับเราได้นะครับในปัญหาต่างๆที่เราเผชิญอยู่ในวันนี้ได้นะครับแล้วก็คนต่อมานะฮะจะเรียกว่านอกจากครูบาอาจารย์แล้วเนาะจะเรียกว่าเพื่อนเก่านะครับที่อาจจะมีเพื่อนเพื่อนเก่าๆเพื่อนที่เรารู้จักเพื่อนที่เราไม่ได้เจอกันมานานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับโซเชียลครับโซเชียลอาจจะให้คำตอบบางอย่างที่เราต้องการให้งานบางทีเราหางานอยู่ให้เงินบางครั้งเราอาจจะหาเงินจากโซเชียลได้หรือว่าให้แนวทางอะไรบางอย่างที่เราต้องการ ไอเดียที่จะคิดแล้วคิดไม่ออกมันอยู่ในนี้นะครับ ในคำตอบเหล่านั้นนะฮะแล้วก็ต่อมาครับคือเรียกว่าเป็น สถานที่นะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้สถานที่แรกคือห้างสรรพสินค้าช่วงนี้นะฮะ บางทีไม่ใช่ว่าไปแล้วจะไปเจอโควิดอย่างเดียวนะฮะช่วงนี้คนจะออกจะหลอนๆนะครับก็จริงๆก็น่ากลัวครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไปแล้วลืมกระเป๋าสตางค์ลืมทอนตังค์นะครับหรือว่าจอดรถผิดที่ผิดทางนะหรือว่าไปหยิบไปจับอะไรที่มันปนเปื้อนเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มา ใบหน้าใบตาอะไรพวกนี้ก็ทำให้อันตรายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเข้าห้างสินค้าอาจจะป้องกันดีๆนะครับไม่ใช่ไม่ให้เข้าเนาะบางคนอาจจะต้องซื้อเข้าของนะครับก็เข้าได้แต่ว่าป้องกันนะครับดีๆในสิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมเป็นพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็สถานที่ต่อมาที่ต้องระมัดระวังคือสถานที่ราชการช่วงนี้ต้องไปสถานที่ราชการนะครับเตรียมความพร้อมเตรียมเอกสารเตรียมอะไรให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ที่ที่สามคือเรียกว่าเป็นท้องถนนถ้าคุณต้องนั่งรถขับรถนะครับอันตรายในช่วงนี้บางทีต้องทั้ง save อารมณ์นะครับคุณอาจจะเจอรถขับปาดหน้ายุคปัจจุบันเห็นในคลิปนะฮะบางทีเราจะเห็นแบบทะเลาะกันหรือว่ามีเหตุ ทำร้ายกันอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็คือท้องถนนนะครับดวงชะตาถ้าดูเขาเขาก็บอกว่าบนท้องถนนประมาณนี้นะคือเราก็อยู่ในช่วงแบบนี้ด้วยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคราวนี้เป็นคนที่ต้องระมัดระวังบ้างครับคนแรกคือเพื่อนบ้านช่วงนี้ คุณอาจจะไปเจอเพื่อนบ้านนะฮะ ที่งี่เง่ามากเลยนะครับที่ไม่น่ารักเลยประมาณนี้นะครับบางครั้งเขาอาจจะทะเลาะกับเราหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามหรือป่วยไม่สบายเขาเป็นคนที่โอเคแต่ว่าเขาป่วยไม่สบายแต่เขาไม่รู้เรื่องว่าเขาป่วยไม่สบายเพราะฉะนั้น อาจจะมาติดเราได้นะครับก็ต้อง save ตัวนี้ด้วยเนาะแล้วก็คนต่อมานะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือคนในเครื่องแบบช่วงนี้คุยกับคนในเครื่องแบบอาจจะเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรที่เราทำไม่ถูกต้องแล้วคนในเครื่องแบบก็มาขับรถไม่ดีขับรถเร็วเกินเนี่ยก็โดนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คนต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะครับคือญาติพี่น้องนะครับบางทีคุณอาจจะเจอญาติพี่น้อง มาขอความช่วยเหลือนะครับปกติก็ช่วยได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะไปเจอญาติพี่น้องกลุ่มที่มักจะสร้างปัญหานะครับให้กับวงตระกูลหรือก็ให้กับ ญาติพี่น้องระหว่างกันและกันเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องเซฟนะครับทั้งเงินทองแล้วก็การช่วยเหลือคิดดีๆคิดหนักๆคิดนานๆนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับคือคนในที่ทำงานหรือว่าลูกน้องหรือบริวารกันนะครับคุณอาจจะเจอเขานินทาว่าร้ายเขาลาออกไปแล้วไม่มีคนมาแทนเราก็เหนื่อยแล้วก็ยุ่งคือมันสร้างปัญหาบางอย่างให้กับเราได้นะครับในช่วงนี้ก็ต้องไม่ประมาทนะครับโอเคนะก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่อยากรู้นะครับ แทนลูกเราแทนคุณพ่อคุณแม่หรือแทนแฟนเราก็สามารถดูของเขาได้นะครับเราจะได้เตือนเขาว่าช่วงนี้คุยกับใครต้องระวังแล้วก็ไปไหนที่ต้องอันตรายที่สุดเราจะได้บอกเขาได้นะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับแข็งแรงปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ